วันนี้ผมจะมา unbox เกมนี้นะครับ เกมที่ชื่อว่า Maui นะครับ เป็นเกมที่สีสันสวยงามสดใสนะครับ อ่ะยูช่วยแกะหน่อยนะครับให้
มาจากโมนา
น้องนิวช่วยแกะ
ใช่ไหม
นี่พี่ฉีกตรงนี้ให้ละ
โอเค โอเค
มันจะเป็นแนวแบบ puzzle tile laying นะ แล้วก็ มีธีมเป็นแบบเหมือนชายหาดอะไรเงี้ยนะ
อืมโมอาน่า
ด้านหลังกล่องเขาก็บอกแล้วว่าเนี่ยยินดีต้อนรับเข้าสู่หาดสวรรค์นะ คุณจะมา relax กันแต่ดูท่าทางไม่ค่อย relax เท่าไหร่ 8 ขวบขึ้นไป 2-4 คนและเวลาเล่น 30 นาทีนะครับ เปิดมาเลย
อาจูเวง
next move company โอเค มีอะไรเซอร์ไพรส์ไหม ไม่มีนะ
ไม่มี
เจอแมงมุมอะไรเงี้ยเซอร์ไพรส์ โอเค บอร์ด นี่คืออะไรวะ เอ๊ะ
อืม
นี่คือบอร์ดเหรอ
เราจะใช้
แล้วเป็นกระดาษอย่างนี้เลยนะ จับดิ
กระดาษกระดาษกระดาษเลยอ่ะบาง
แต่อันนี้ เอ้ย แต่โห แต่อันนี้อย่างหนา ไม่ make sense เลย เดี๋ยวนะ อันนี้บางมากใช่ไหม ส่วนอันนี้หนา
ๆใช่
หนามาก หนาปึกๆเลยอะ โห ไม่เคยเจอ punch board ที่หนาขนาดนี้เลย
cardboard เลย
cardboard ที่หนามาก พิมพ์สองด้านแล้วก็ สีแบบเงาเงา
สวยงามมี3แผ่น
แล้วก็มีพวกโทเค็น
โอ้ย
แล้วก็ล่ม
น่ารักมาก
นี่แต่แหละปู ตอนแรกดูเป็นหัวเด็กผู้หญิง
ใช่จ้าเป็นครับ แรงมากค่ะปูแต่ละสายพันธุ์
แบบผู้หญิงที่แบบถักแบบ
ผักเปีย
ผมสองข้างอ่ะ
อ๋อโอเค
<laughs> อ่ะ
คุณพี่
แล้วก็กระดาษ เอ้ย แต่พวกกระดาษพวกนี้มันบางมากเลยนะ
บางมากใช่
อันนี้คือ
feel เหมือนเกมอะไรนะนึกไม่ออก
อันนี้ก็เป็นกระดาษสองฝั่ง
โอ้มี
อันนั้นคือเปลือกหอยเหรอ
เปลือกหอยน่ารักมาก
เป็นโทเค็นเปลือกหอย
และถุง
เนี่ยกระดานของ player คือเป็นกระดาษนะครับ
เรื่องสวยงาม
ไม่ได้เป็น punch board หนาๆนะ เป็นกระดาษอย่างนี้ แล้วก็ปริ้นลายมา เล่นไม่เป็นนะ เอาจริง คือแค่ดูคลิปมาแล้วว่า มันจะเป็นแนวแบบ เหมือนเราต้อง หยิบไอ้การ์ด หยิบไอ้พวกเนี้ย ที่เป็นเหมือนผ้าปูเอามาต่อต่อต่อ
อืม รีแลกซ์จริงไหม
ไม่มีหลักหรอกดูแล้ว
<laughs>
<laughs> เราดูอันนี้หน่อย เป็นมีอะไรบ้าง เป็นถุง
มีแค่นี้
แต่ว่าก็เป็นถุงที่แบบ
ถุงเก็บโทเค็น
สกรีนชื่อเกมมา
ดี แล้วก็กล่อง
มันเอาไว้สุ่มไง สุ่มหยิบขึ้นมา
น่ารักสวยงาม
กล่องก็ ใส่แต่ละช่อง อันนี้ก็ใส่ปูกับมันแยกสีมาแล้วนี่ ใช่ไหม
อือฮึ
เหมือนไม่ให้มันสี่อันแสดงว่าต้องเป็นสี่สีไง
ใช่
เราแยกสี่สีแล้วก็ไว้ตามช่องแต่ละช่องเลย
ใช่หอย อันนี้ใส่หอยค่ะ
โอเค ก็ ดู rulebook ก่อนนิดนึงก่อนจะปิดคลิป ก็จะบอกว่าแค่นี้ <laughs> เร็วเกิน ขอดู rulebook หน่อย rulebook เป็นบางๆนะครับ มีแค่4หน้าเองมั้ง แต่ว่าตัวหนังสือยิบยับอยู่ นะปึ๊บปึ๊บปึ๊บบอก component มาทั้งหมดนะ นี่ player marker sand dollars บาบาบา อ๋อ towel ties แล้วก็ set up ยังไง goal ของเรานะครับ เราต้องทำอะไรบ้างจะชนะเกมนี้ มี game overview แล้วก็วิธีการเล่นค่อนข้างละเอียดจัดๆเลย ละเอียดจัดๆ แล้วก็มี end turn เป็นยังไง end game เป็นไงนะครับ แล้วก็ final score การนับคะแนน ส่วนตรงนี้จะเป็นเหมือนตัวของ variant นะครับ ที่ถ้าเกิดว่าเล่นเป็นแล้วก็มาเสริมความยากได้นะครับ ก็จะมีตัว base game บวก sand variant ด้วยนะ ประมาณนี้ จบเร็วมากเลย Made in China บริษัทอะไรวะ บริษัทอยู่แคนาดา อือฮึ
แต่ผลิตที่จีนเพราะ
ก็คือมีทั้งหมด เนี่ย 1 2 3 4 จริงๆ คือ 4 หน้า อ่านแค่ 4 หน้าก็เล่นแบบตัว base game ได้แล้ว หลังจากที่เราพันช์ออกมาแล้วนะครับ ไอตัวของกล่องเนี่ยมันก็จะมีที่เก็บด้วยนะ เก็บพวกชาวที่เป็นผ้าเช็ดตัวเนี่ยไว้ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่เก็บไว้ในนี้ทั้งหมดเลย แล้วก็ นี่ first player token นี่วางอย่างนี้ โอ้โห สวยงามเป็นล็อก แล้วนี้ก็แบบโทเค็น-1นะ อันนี้ก็เป็นโทเค็นที่เป็นกลมๆอย่างนี้ แล้วก็ไอ้พวกเนี้ย มันก็จะเก็บได้ 3 อย่างเลยนะครับ คือเก็บปู เปลือกหอย แล้วก็ร่มนะ เก็บไว้ ในนี้หมดเลยนะครับ เป็นแต่ละสีแต่ละโซนนะครับ ซึ่งตอนแรกอะเปลือกหอยอะ มันใส่ในถุงนี้มา เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเราต้องเอาออกมานะครับ มาวางข้างนอกให้มันกระจัดกระจาย แต่มันทำล็อกมาให้แล้วไงนะ ถุงนี้ก็เป็นเอ็กซ์ตร้าไป นี่คือการเก็บเกมนี้นะครับ แล้วก็ ซ้อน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 ทุกอย่างปิดลงไป แล้วก็หวังว่ามันจะไม่เขย่ามารวมกัน โอเค เดี๋ยวเราไปลองเล่นก่อน แล้วเดี๋ยวพอเล่นเป็นแล้วจะ มาถ่ายคลิปสอนเล่นอีกทีหนึ่งนะ สำหรับเกม Maui
ช็อปสินค้าออนไลน์ง่ายๆ แค่กดลิงก์ในคอมเมนต์ เพื่อ support ช่อง Boardgame Wanderer ค่ะ
หากคุณเป็นแฟนเพจของ Board Game Wanderer และชอบดูหนัง ตอนนี้เรามีช่องรีวิวหนังด้วยนะ ติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook และ YouTube Channel ในชื่อ Movie Wanderer ฝากด้วยนะคะ
ตอนนี้ช่อง Board Game Wanderer ของเรามี TikTok แล้วนะครับ เข้ามาติดตามช่องเราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้หน่อย ตอนนี้เพิ่งจะทำช่อง ยังไม่มีคนติดตามเลย <laughs> ก็เดี๋ยวเราเจอกันใน TikTok นะจ๊ะ